ยิงให้มันแตกๆนะ ให้น้ำมันเข้ามาเยอะๆอย่างเงี้ย อือหือดูดิ จัดไปเต็มๆใครชอบแบบนี้บ้างครับหิวไหมลุยฮะ มาร้านนี้ที่ไรนะฮะไม่เคยจบที่ชามเดียวจริงๆสามชามสี่ชามฟาดเข้าไปกรอบๆกรึบๆโอ้โหมันเป็นแบนหน่อยๆนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่หนาเท่าบะหมี่เปาะเอกลักษณ์ของร้านนี้เลย ลุยครับ ก็ได้ feel เลยสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มครับ ลุยฮะ ก๋วยเตี๋ยวปีนรั้วพระรามสี่นะฮะข้างถนนเชื้อเพลิงวันนี้ต้องได้กินอยากกินมากเลยมาเรามาลุยดีกว่าเดี๋ยวมาดูบะช่อร้านนี้เด็ด โหนี่มาที่นี่นะฮะเพื่อบะช่อล้นแบบนี้ ทีเด็ดของร้านเลยจะบอกให้แบบอย่างเด็ด มาเรามาทำต้มยำกันดีกว่า โอเคพริกลงไปถั่วลงไปนี่ลงไปขอพริกช้อนได้ไหมครับเออ ซุปลงนะฮะ พร้อมเสิร์ฟครับก๋วยเตี๋ยวปีนรั้วนะฮะพระรามสี่ถนนเชื้อเพลิงมาวันนี้กินต้มยำ ทางร้านเขามีต้มยำนะฮะปรุงแบบแซ่บๆแบบ จัดจ้านมาเลยอ่ะชิมน้ำก่อนนี่ไม่ได้ปรุงเพิ่มเลยนะฮะให้เขาใส่สุดๆมา อืม เพิ่มหน่อยน้ำเค็มไปนิดนึง ก็นี่ฮะ น้ำส้มลงไป ส่วนพริกนะฮะไม่ต้องเพิ่มแล้ว ขอเข้ามาสองช้อนเรียบร้อย อย่างแซ่บอย่างเดือด โห นี่ อยากกินต้องได้กินจริงๆอ่ะลุยครับ อืม กรอบมาก นี่บะช่อ โหอย่างดีลุยครับ อืม โคตรเดือด แล้วตับแบบเนี้ยเขาต้มมันก้อนให้มันแข็งๆก่อนแล้วค่อยหั่น แผ่นใหญ่ๆ อืม ไส้ก็เด็ด นี่ ลุยครับ อืม อย่างดี เลิศมาก บะหมี่ยังไม่ตายลุยครับ อืม เกาเหลาบะช่อต้มยำ ที่เด็ดของร้านนี้เลย สั่งพิเศษ โอ้โหดูดิ ความแซ่บความเดือดลุยครับ โอ้โห บะช่อมันนุ่มมากเลยอ่ะ บะช่อก็ปรุงแบบ ถึงเครื่องจริงๆอ่ะ ดูสีสันดิดูความแน่นอนแล้วดูปาก เผ็ดนะฮะยังเดือดลุยครับ อือหือ โคตรรสเลย มา ก๋วยเตี๋ยวหมูต้องร้านนี้จริงๆ ความเดือด ขั้นสุดเลยอ่ะดูดิ ผมแป๊บเดียวคนเต็มร้านแล้วว่ะลุยฮะ อืมอืมเล็กน้ำบะช่อล้วนอย่างนี้ เด็ดจริงๆจะบอกว่านี่คือไฮไลท์เลยนะฮะ ต้องมาตำอ่ะโอ้ยแบบนี้น่ากินมาก เนี่ย เล็กจืดบะช่อล้วน อร่อยเหมือนกันซดน้ำก่อน อ่าเชงมากแล้วนี่ บะช่ออย่างนี้ใช่ไหมฮะ ยียีหน่อย โอ้โห แตกต่างกันขั้นสูงสุด ระหว่างต้มยำ กับจืดอือหือดูสีลุยครับ โคตรอร่อย เล็กจืดก็ดีมากนะร้านนี้พูดเลยชอบเหมือนกัน ลุยครับ เอา ก๋วยเตี๋ยวปีนรั้วถนนเชื้อเพลิงร้านนี้นะฮะอร่อยมากสุดยอดครับ เด็ดจริง